ครั้งที่แล้วคัดไหมฮะไม่เข็ดนะฮะ ครั้งที่แล้วไม่เข็ดนะฮะไม่เข็ดนะฮะ <laughs> ลงมาโอ้เหม็นไหมอีกแล้วนะฮะครั้งที่แล้วก็ไหม้ ครั้งนี้ไหม้อีกแล้ว
แล้วนะครับวันนี้ ขณะนี้ก็เวลา ตี 5:46 นาทีนะฮะ แว้นทับเบิกอีกแล้วครับ กับเจ้าแกรนเหมือนเดิมนะฮะ ว่าวันนี้หมูแดงพักยาวๆนะฮะ แพ็คของไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์ นอนที่ทับเบิกนะฮะ โอเคฮะ ไปเที่ยวกัน
ตอนนี้ก็เวลา 6:19 น.นะครับออกจากบ้านนะฮะ จริงคุยกันไว้ว่าจะออกตี 5นะฮะก็ทำนู่นทำนี่นะฮะ 6:19 น.ออกจากบ้านที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ป่ะ เดินทางขึ้นภูทับเบิกฮะ วันนี้ก็วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 นะฮะ เดินทางอีกแล้วนะฮะทับเบิกอีกแล้วนะฮะ นี่จะไปไหนก็ทับเบิกนะฮะ ทุ่งแสลงหลวงนะครับ หนาวมากเลยตอนนี้เวลา 7:31 น.นะฮะ อุณหภูมิโทรศัพท์ผมประมาณ 20 องศา โอ้โคตรเย็นเลย มีหมอกจางๆตลอดทางไหมไม่รู้หมอกหรือควันก็ไม่รู้ โอ้โหแต่โคตรหนาวเลย น้ำมันรถก็จะหมดอีกแล้วนะฮะ <laughs> เส้นนี้ปั๊มมันอยู่ห่างซะเหลือเกิน หนาวไหมฮะ ไป เดินทางกันต่อฮะทุกคน เฮ้ย โอ้ ใช่ครับ โอ้กำลังจะเป็นทะเลหมอกเลยนะทุกคนแบบหมอกน้อยๆตรงฝั่งโน้นเดมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ แบบคุมเลยถ้าลงไปข้างล่าง
เพื่อนภูทับเบิก
ใช่ค่ะ ถ้ามองลงมาน่าจะสวยเนาะ อันนี้เราก็จะเข้าเขาค้อแล้วนะ ตอนนี้ก็ กี่องศาแล้วนะแป๊บนึง ตอนนี้โทรศัพท์ผม 19 องศานะฮะ อ้าว มากี่รอบไม่เคยเจอทะเลหมอกเลยนะฮะทับเบิกเขาค้อเนี่ยผมไม่เคยเจอเลย ใส่เป็นคนบาปหนา
ที่กำลังขึ้นไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อฮะ
ไปเราเดินทางกันต่อครับ โอ้ยทะเลหมอกกำลังมาเลยนะฮะทุกคน แต่ผมมากี่รอบผมไม่เคยเจอทะเลเมฆทะเลหมอกกับเขาเลย ขนาดมาหน้าฝนผมยังไม่เจอเลย แต่อันนี้เมื่อวานเห็นเขาบอกว่าฝนตกไปนะครับ ทับเบิกก็น่าจะมีอะไรให้ลุ้นอยู่ โอเคเราก็มาถึงเซเว่นทับเบิกแล้วนะครับทุกคน ทางแยกทับเบิก ทีก็มาก็ เราก็แวะซื้อหมูนะฮะ ซื้อหมูน้ำจิ้มเอาไว้ทำหมูกระทะกินกันข้างบนนะฮะ เดี๋ยวก็แวะเซเว่นเดี๋ยวซื้อน้ำซื้ออะไรขึ้นไปทีเดียวไปทุกคน ขึ้นทับเบิกกัน
อืม
นั่นแน่ นั่นแน่ ลงค่ะ ลงค่ะ ลง เดี๋ยวขอแวะพักรถ ก่อนนะครับที่ประจำฮะ จะขึ้นจะลงผมจะแวะพักตรงนี้ตลอดนะฮะ มีห้องน้ำแล้วก็มีที่นั่งพักนะครับ เดี๋ยวขอพักวาวาก่อนเนาะ โอ้ยโอเคครับเดี๋ยวขอพักสักแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ
ถึงข้างในถึงจะเกลียดแต่ว่าจะดูต่อหน้านี้ก็ ลูกค้าลูกค้าค่ะ
นี่นะฮะทุกคนฟังไว้นะฮะจากพนักงานขายนะฮะ เนี่ยฮะ ความในใจจากพนักงานขายนะฮะ <laughs> ชอบแอบด่าลูกค้าลับหลังนะฮะ <laughs> ไปเราเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวต้องไปกางเต็นท์จัดสถานที่พักที่ทับเบิกยังไม่รู้เลยว่าจะนอนตรงไหนนะเราขึ้นไปหาข้างบน ไปวาวาซื้อลูก คิดอะไรไม่ออกก็ภูทับเบิก ไป ไม่รู้จะไปไหนก็ทับเบิกทับเบิกทับเบิกขึ้นเลยค่ะ ครั้งที่แล้วคัดไม่ฮะไม่เข็ดนะฮะ ครั้งที่แล้วไม่เข็ดนะฮะไม่เข็ดนะฮะ <laughs> ลงโอ้เหม็นไหมอีกแล้วนะฮะครั้งที่แล้วก็ไหม้ ครั้งนี้ไหม้อีกแล้ว โอ้ย หนูไปดันตูดได้ไหมเอ้ยไม่ต้องกับพี่บิดเอาก็ได้ ครั้งที่แล้วก็ขึ้นไม่ไหวนะฮะ เหม็นไหม้แก้ว ไป ขึ้นเลย นี่ก็สวยนะเนี่ยเนาะ ไป นี่ตรงนี้โคตรสวยฮะ โอ้ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวาน ก็จะ ตรงมันจะเปียกๆหน่อยฮะพื้น หนูเอาบนนี้นะ เอาบนนี้เลยนะ เนี่ย
ไม่
ฮะ
ไม่ขี้เกียจ
ขี้เกียจเดินเหรอ <laughs> ฉันก็ ขี้เกียจเดินจริงอะ วายวาวา
รดน้ำเหรอ
น่าจะลดน้ำมั้งคะ หรือฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็จะลื่นๆหน่อย ทางเข้าเต็นท์กระโจมไม่ไปครับไม่ไปเต็นท์กระโจม เราจะลงไปนู่นนะฮะที่เดิมนะฮะ โอ้โอ้โอ้ เอื้อเอื้อเอื้อ
นี่เหรอ
ใช่พี่จะดูตรงนี้ก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้พื้นยังแฉะอยู่เลยนะฝนเพิ่งตกไปนะฮะ โอ้ขยะเต็มเลยวะ ตรงนี้ไหม เขาเพิ่งมากันเมื่อคืนนั้นนะเนาะ ข้างบนเนี่ยปะ เราจะได้มองเห็นฝั่งนู้นได้ด้วยไงคะ360ไง ดีไหม
แล้วแต่จะพาไปด้วย
ไงน้องมาหา จำได้เหรอลูกจำได้เปล่าจำกันได้เปล่า อย่าไปกินหมูฉันนะ หนูขึ้นแล้วค่ะ
เลย
ฮะ
ไปเลยเดี๋ยวเดิน
ขึ้น
โอ้ย
จะขึ้นไหวแล้ววะ
ถ้ามันอยากให้ขึ้นน้ำเนาะ
ไป ไม่ไหว
เดี๋ยวยังว่างาน
มาเลย
อะไรไม่ขึ้น
เอาไม่ขึ้นเหรอ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์ของกางเต็นท์ก่อนนะครับทุกคน โอเคครับมาเอาสินะ ชี บ้านเราก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ดึงเชือก ตอกสมอนะ นี่ วันนี้มากางยอดทับเบิกเลยนะฮะเอ้ย ผาหัวสิง ใช่ผาหัวสิงเดี๋ยวเย็นนี้เราจะกินหมูกระทะกันนะฮะ สบายไหมคะ
ค่ะ
สบายไหม
สบายค่ะ
เหรอ
เหนื่อยอะ
เหนื่อยโอ้เหนื่อยว่าสั้น มาถึงก็นั่งรอกลางเสร็จก็เข้ามานอนฮะบ่นเหนื่อยนะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอจัดแจงอุปกรณ์ ทำนู่นทำนี่เดือดแล้วนะทุกคน กินหมูจุ่ม หมูจุ่มบนยอดภูทับเบิก นี่ดูวิวทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกไม่ตกตกไม่ตก มา ข้าวตอน ข้าวเที่ยงแล้วกันนะเนี่ย <laughs> ตะเกียบอย่างนี้มัน <laughs> คีบยากมากนะมันลื่นมากนะทุกคน เดี๋ยว โอ้ ชิ้นนี้ เกียบมันคีบยากมากอ่ะมันลื่นอ่ะ ดูเขาไม่หั่นให้เลยเหรอวะ <laughs> หมูหมักจริงไหมเนี่ย
อีกอันหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
ทำไมครับ
อันนั้นเละจริงนะเละแบบ
อร่อยเฉย แนะนำอันนี้เนาะ
อืมนะคะแกแนะนำสองอันแต่ว่าแกบอกแกกินอันนี้
อร่อยมากเลยนะน้ำจิ้มฮะ
อร่อย
น้ำจิ้มก่อนขึ้นทับเบิกนะแต่ไม่เป็นสปอนเซอร์เลย ไม่ดูแค่นี้ฮะ
นี่ฮะ อากาศเย็นๆที่ผาหัวสิงนะ อากาศเย็นมากลมแรงมากเลยนะครับ แสงสุดท้ายของวันนะฮะ เรามาลุ้นกันว่าคืนนี้จะหนาวไหมนะฮะ แต่ลมแรงมากเลยนะทุกคน อากาศดีนะฮะ แต่กลางวันร้อนนะ ดูท้องฟ้านะฮะภูทับเบิก ลมแรงมากครับ ว้าวภูทับเบิก เดี๋ยวเราไปดู ในเมืองกันบ้างนะ เหมาลานอีกนะฮะวันนี้ <laughs> เต็นท์เดียวเลยนะฮะ โอ้โห สวยมากเลยอะ นี่จะเป็นฝั่งเมืองนะฮะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าแบบ ก็สวยดีนะ แสงไฟทางแล้วก็ไฟบ้านคน แล้วก็มีไฟ รีสอร์ท หนาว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 จริงนะฮะ ตอนนี้ก็เวลา 6:52 แล้วนะครับ จะทุ่มละ ลมแรงมากเลยฮะ ดูเต็นท์กระเพื่อมนะ ลมแรงจริงฮะ อิ่มแล้วเรียบร้อย อาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะฮะ ว่าจะ ขอตัวนอนแล้วนะครับ ในพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ดูหมอก ตอนเช้าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค ตื่นแล้วนะครับทุกคน 6 โมงกว่า ดูสภาพอากาศฮะ หนาวมาก มีหมอกฟุ้งๆนะครับ แต่ไม่มีทะเลหมอกนะฮะ โอ้ เปียกหมดเลย เต็มๆนะฮะ หยดน้ำเลยนะครับ หมอกแรงมากเมื่อคืน โอ้ ดู ขอชงกาแฟกินก่อนนะฮะ ทุกคน กินกาแฟร้อนๆนะ โอ้ย อุ่น อุ่นจังเลย
บางทีเป็นโจรไงหนูก็เลยปล่อยเลยตามเลย
เขาขโมยของไปเลย
ใช่
มันมาแล้วเนี่ย เด็กโจรนะ มาแต่เช้าเลยเลย โอ้ย ไม่มีอะไรให้กินแล้วหมดแล้ว
ขโมยอะไรไปเมื่อคืนเนี่ยนะ
เออ เอาของเอาถุงเอาอะไรไปเมื่อคืนอ่ะ ต้องเลยนะ
เขาเรียกมันหมา
กินแล้วรกมากนะเป็นบ้านที่รกมากฮะทุกคน
ลาแล้วนะครับภูทับเบิก เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ เก็บของเสร็จมาละ ลานะผางูสิงบ๊ายบาย เราจะไปไหนต่อ
ไป ทุ่งแสลงหลวง
ทุ่งแสลงหลวงไป
ไป ไม่ได้ขี้มา2 วันแล้วเนี่ย